วันนี้มากินลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดนะ นี่ครับ นะมากินลูกลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ ดูก่อน ตั้งตั้งกล้องแป๊บนึง เออได้ นี่ครับลูกอม เดี๋ยวมาแกะกินกันนะครับผม นับด้านในมันจะเป็นแบบนี้เว้ย แบบนี้ ไม่โฟกัสว่ะ แบบนึงครับ แกะเป็นนึงนะ นะครับด้านในมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมันมันจะเป็นแบบนี้ครับ นะเรามากินกันครับหนึ่งสองสามขอกดไลค์ด้วยนะครับอืม อืม อืม ส้ม อืมส้มมากคน ส้มส้มมาก เนี่ยไปซื้อตามท้องตลาดเขาเนี่ย ดูคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ